สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหนึ่งก็จะมานะคะ แนะนำสิ่งดีๆนะคะ เป็นกาแฟตัวที่ช่วยในเรื่องของการคุมหิวนะคะ ลดความอยากของหวาน ลดความหิวนะคะ เอาอยู่เลยนะคะ ใครก็ตามที่มีปัญหา อ้วนลงพุงตัวบวมนะคะ แล้วก็ยังเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะ คุมความอยากอาหารตัวเองได้นะคะ น้ำหนึ่งแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นกาแฟที่เอาอยู่เลยนะคะ ทำให้เราหิวน้อยลงนะคะ ไม่กินจุบจิบ ไม่กิน ไม่หิวจุบจิบ ไม่กินของหวานนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าทำให้ช่วยให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ด้วย คู่กับตัวนี้เลยค่ะ นั่นก็คือตัว ลินดาเอสนะคะ ตัวนี้เป็นตีพลานะคะ ทานก่อนนอนนะคะ 1 เม็ดก่อนนอนทุกวัน ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะ แล้วก็นี่นะคะมีไฟเบอร์นะคะ สำหรับคนที่ทานผักน้อยหรือว่าไม่ค่อยได้ทานผักเลยก็แนะนำตัวนี้นะคะ เป็นไฟเบอร์นะคะ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ แล้วก็นี่นะคะ นอกจากนั้นยังมีโกโก้แล้วก็กาแฟอีกแบรนด์หนึ่งตัวนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นในส่วนของ ค่ะ โอเค กาแฟตัวนี้นะคะเป็นกาแฟที่ช่วยในการลดน้ำหนักกระชับสัดส่วน